กันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะมัตถุ
มัตถุ
อิมิสสัง
อิมิสัง
มหานาทิยา
มหานาทิยา
อธิวัฏฐานัง
อธิวัฏฐานัง
สุรักขันตานัง
สุรขันตานัง
สัพพะเทวานัง
สัพพะเทวานัง
อิมินา
อิมินา
สกการเรนะ
สักการเรนะ
สัพพะเทเว
สัพพะเทเว
ปูเชมะ
ปูเชมะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
เจ้าแม่นาที
เจ้าแม่นาที
ท้าวศรีธันดร
ท้าวศรีธันดร
แม่ย่านางเรือ
แม่ย่านางเรือ
และเทพยดาทั้งหลาย
เทพยดาทั้งหลาย
ที่สิงสถิต
ที่สิงสถิต
อยู่ณบริเวณปากอ่าวแห่งนี้
ณบริเวณปากอ่าวแห่ง
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
ด้วยข้าพเจ้าทั้งหลาย
จะได้ประกอบ
จะได้ประกอบ
กุศลกิจ
กุศลกิจ
อุทิศส่วนกุศล
อุทิศส่วนกุศล
ให้แก่คุณวัชรชัยธัญพิบูลพงศ์
ให้แก่คุณวัชรชัยธัญพิบูล
ผู้วายชน
ผู้วายชน
ณ บัดนี้
บัดนี้
จะได้ประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคาร ของคุณวัชรชัยธัญพิบูลพงศ์ ผู้วายชน ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพยดาทั้งหลาย ได้โปรดคุ้มครองรักษา อัฐิและอังคาร ของคุณวัชรชัยธัญพิบูลพงศ์ ผู้วายชน และขอได้โปรดอนุโมทนา ดลบันดาล ให้ดวงวิญญาณ ของคุณวัชรชัยธัญพิบูลพงศ์ ผู้วายชน จงไปสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ประสบสุขในทิพยวิมาน ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ สาธุ